สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและน้องคลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่อ่านจิตอ่านใจความคิดความรู้สึกของมือที่3แอปเบลของเรานะคะว่า ถ้าย้อนเวลา อดีตกลับไปได้เนี่ย แอปเบลอยากจะกลับไปแก้ไขเรื่องอะไร นะคะส่งผ่านพลังงานคุณนึกถึงใบหน้าของเขานึกถึงชื่อของเขาบางท่านบอกไม่รู้จักไม่สนิทด้วยนะคะไม่อยากจะจดจำด้วยนะคะ ก็ส่งผ่านพลังงานของเขาเข้ามาหรือว่าเรื่องราวของคุณแล้วก็แอปแบลแล้วก็คนรักเก่าของคุณนะคะตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของแอปแบลกับคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูด้วยนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ลิบบ้าราศีตุลธาตุลม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ รักสามเศร้า เราหลายๆคนมี ขอปรับกล้องอีกแป๊บหนึ่งนะคะ20 25 13 24 1 8 7แล้วก็4นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรวันที่เกิดไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตอนนี้สถานการณ์ของมือที่3หรือว่าแอปแบลของเรากับคนรักเก่าของคุณเนี่ยเป็นยังไง มาดูซิใช้ไพ่แสงสุขนะคะจริงๆแล้วพลังงานไพ่แสงสุขเนี่ยจะเป็นในเรื่องของบาปบุญนะคะจะเป็นในเรื่องของการเงินจะเป็นในเรื่องของ การได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ โดดเด่น สามารถหาซื้อได้นะคะใต้คลิปใต้ลิงก์นะคะที่แปะไว้เป็นบ้านส้มนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ ของมือที่3หรือว่าแอปแบลกับคนรักเก่าของคุณตอนนี้เวลานี้ คุณนะคะเป็นเหมือนความรักที่บริสุทธิ์นะแต่รู้สึกว่า มีพลังงานของการที่เหมือนกับว่า ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะคนรักเก่าของคุณ และมือที่3เนี่ยนะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเป็นความรักที่สมัยเด็กสมัยเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่า ครองคู่อยู่ด้วยกันได้ นะแรกเริ่มเดิมทีเหมือนเป็นความรักที่ใสซื่อบริสุทธิ์เลยแต่ตอนนี้เวลานี้มีใครบางคนที่มีการ ติดต่อสื่อสารกับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเหมือนจะมีการยูเทิร์นกลับไปหาความสัมพันธ์เก่าเพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะถูกล็อกล้อ นะคะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์น่าจะเจอวิบากกรรมบางอย่าง ที่รู้แล้วว่า เรือกระดาษเนี่ยความรักที่นั่งอยู่บนเรือกระดาษเมื่อลอยน้ำไปมันก็ต้องเปียกน้ำแล้วท้ายที่สุดมันก็ต้องจมน้ำนะคะหรือว่า เรือกระดาษขาดไป ความรักของแอปเบลแล้วก็คนรักเก่าของคุณก็เหมือนเรือกระดาษนั่นแหละนะที่รอวันที่จะ เสื่อมสลายนะคะไปตามกาลเวลาไปตามธรรมชาตินะเพราะว่า โดนน้ำซึมเซาะนะคะแล้วจะทำให้ความรักนั้น เหือดหายไป และมีพลังงานของใครคนหนึ่งที่คิดอยากจะกลับมาหาความสัมพันธ์เก่าแล้วมีการโทรศัพท์มีการทักมีการเรียกกลับคืนมาแล้วนะเป็นการยูเทิร์นกลับนะคะ และ มีพลังงานของการที่ถูกล็อกล้อคือไปต่อไม่ได้อะนะคะคือมันตันแล้วมันถึงทางตันแล้วหรือว่ามันเจอวิบากกรรมตันแล้ว นะคะแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณหรือว่านะคะความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษด้วยก็ได้เพราะว่ามือที่สาม มีการแย่งชิงคนรักของคุณไปนะคะมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเหมือนกับณตอนนี้เวลานี้เงินซื้อเขาไม่ได้ นะคะ หัวใจของเขา ซึ่งเขาน่าที่จะรู้หัวใจของตัวเขาแล้วว่า ตอนนี้หัวใจของเขาต้องการใครต้องการอยากจะอยู่กับใครเห็นไหมนะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่าหัวใจของเขาเรียกร้องหาใครอยากอยู่กับใคร แล้วก็มีการแทงข้างหลัง อาจจะเป็นมือที่สามหรือว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยแหละนะที่มีการหักหลังกันนะหรือว่าคบชู้หรือว่ามีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา มีการแทงข้างหลังกันทำผิดต่อกัน และณตอนนี้เวลานี้ มือที่สามหรือว่าคนรักเก่าของคุณก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะเปลี่ยนไปอดีตอาจจะเคยสวยอาจจะเคยหล่อปัจจุบันนี้นะคะก็อ้วนอวบอ้วนนะคะรูปร่างเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แล้วก็มีพลังงานของการที่ใครคนใดคนหนึ่งที่คิดอยากจะผูกมัดความสัมพันธ์ไว้นะจะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปนะคะอาจจะเป็นมือที่สามที่คิดจะทำของใส่คนรักเก่าของคุณเพราะว่าเห็นว่าคนรักเก่าของคุณนะมีความคิดมีความรู้สึกเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมไม่ได้ผูกพันกับเขาไม่ได้โหยหาเขาเหมือนเดิมแล้ว นะคะก็เลยทำให้มือที่สามคิดอยากจะเล่นของทำของทำคุณไสยใส่คนรักเก่าของคุณหรือว่าใช้เสน่ห์ก็ได้นะคะคือเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ไม่ได้แต่หน้าไพ่ สร้างภาพออกมาแบบนี้ก็เลยต้องอ่านแบบนี้นะคะ คือจริงๆแล้วก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้แหละนะคะบอกว่ามีของคุณไสยอะไรหรือเปล่ามีคาถามนต์ดำอะไรไหม นะคะ ก็คือแบบก็ตามเนื้อเรื่องเนาะนะคะ ฉะนั้น คนรักเก่าของคุณ กับมือที่สามกำลังจะมองหาปลายทาง นะเส้นทางหรือว่าโอกาสเส้นใหม่ๆชีวิตใหม่ เพราะว่าเขาจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วไงมันไปต่อกันไม่ได้เนี่ยโดนล็อกล้อแล้วนะคะอาจจะมีปัญหาการงานการเงินปัญหาความรักความสัมพันธ์ปัญหาตื่นนะคะตาสว่างขึ้นนะคะหรือว่าความรัก คาถามนต์ดำหรือว่าคุณไสยต่างๆเสื่อมลงก็ได้นะคะก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณคิดอยากจะ จบความสัมพันธ์กับมือที่สามแล้วก็กลับมาหาคุณมีการยูเทิร์นนะคะ นี่คือเรื่องราวชีวิตรักของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าหากย้อนเวลา กลับไปแก้ไข เรื่องราวในอดีตได้เนี่ยมือที่สามเขาอยากจะไปแก้ไขเรื่องอะไร มาฟังจากปากเขานะคะ เผื่อเราจะมีความสงสารเห็นอกเห็นใจเขาบ้างนะ มือที่สาม ถ้าย้อนเวลาอดีตกลับไปได้จะไปแก้ไขเรื่องอะไรจ๊ะฉันให้โอกาสเธอ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมไม่ช้าก็เร็วนะคะไม่เร็วก็ช้าฉะนั้นเราอะนะคะเมื่อเราหลุดพ้นจากสิ่งตรงนี้แล้วนะคะเราอย่าไปสนใจนะคะท้ายที่สุดแล้วคนที่เขาทำไม่ดีเขาก็ได้รับผลกรรมต่างๆแน่นอนนะคะ มาดูซิว่า ถ้าย้อนเวลาอดีตกลับไปแก้ไข เรื่องราวสถานการณ์ชีวิตรัก ของมือที่สามนะคะหรือว่าความรักความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราหลายๆคนได้มือที่สามอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรเรามาดูกัน ตอนนี้ อาจจะเป็นสถานการณ์ตอนนี้ด้วยก็ได้นะคะ ที่มือที่สาม น่าที่จะมีความคิดความรู้สึกว่า ฉันน่าที่จะไปตั้งแต่ตอนเนี้ย <laughs> นะ ประมาณนี้หรือว่าฉันน่าจะไปตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยตั้งแต่รู้ นะคะ เหมือนตอนแรกยังไม่รู้เลย เหมือนตอนที่เขาคบกับคนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนมือที่สามยังไม่รู้เนาะ แต่พอเหมือนรู้แล้ว8 ดาบนะคะเฮ้ยมันได้เสียเนื้อเสียตัวไปแล้วไง นะคะมันลงหลักปักฐานแล้วเนี่ยมันจริงจังเนี่ยมันให้ความรู้สึกไปแล้วอะนะมันดูทุ่มเทไปแล้วมันดูแบบคิดจะจริงจังไปแล้วอะนะคะก็เลยเหมือนกับว่าตอนแรกอาจจะยังไม่รู้แต่พอรู้แล้วมือที่สามลังเลนะคะลังเลที่จะไปต่อหรือว่าไม่ไปต่อกับคนรักเก่าของคุณเพราะว่ามือที่สาม มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดศีลธรรมอะ เฮ้ยตอนแรกไม่ได้บอกกับเราประมาณที่แบบว่ามือที่สามอาจจะบ่นคนเดียว ตอนแรกคนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่ได้บอกกับมือที่สามนะคะ ว่า ยังไม่ได้จบความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงๆอ่ะ ประมาณที่แบบว่าอยู่กับคุณแล้วไม่มีความสุขอะไรเงี้ยคือแยกกันอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่พอมารู้ความจริงว่าคุณอาจจะมีการที่เหมือนกับ แสดงออกว่ายังรัก คนรักเก่าของคุณอยู่อะนะคะหรือว่าอาจจะมีบางคนท่านมีการไปตาม นะไปทวงถามไปตามด้วย นะคะแล้วก็เลยทำให้มือที่สามเพิ่งมารู้ว่า คุณไม่ได้อยากจะเลิกกับ คนรักเก่าของคุณแฟนเก่าของคุณเลย แต่แฟนรักเก่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยพยายามที่จะบอกมือที่สามว่าเขาจะจบกับคุณจะเลิกกับคุณแล้วก็ไปอยู่กับมือที่สาม ก็เลยทำให้มือที่สามมีความหวัง นะคะที่จะสร้างครอบครัวไปกับคนรักเก่าของคุณ แต่พอรู้ความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นอ้าว นะคะเวรแล้วนะคะกลายเป็นรักสามเศร้า third party ไปซะงั้นฉันกลายเป็นตัวเลือกแล้วมือที่สามก็มีการพูดหรือว่าตกลง ปรึกษาหารือนะคะกับญาติกับสังคมกับคนรักเก่าของคุณด้วยแหละ นะคะกับพ่อแม่พี่น้องต่างๆนานา ทำให้มือที่สามนะรู้สึกเสียใจโอ้โหรู้งี้ฉันไม่น่าสานสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแล้วแหละ ไม่น่าปล่อยให้ระยะเวลามันผ่านมาเนิ่นนาน จนตอนเนี้ยถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว นะคะคืออยู่ไม่ได้แล้วคือไปต่อคือจนมาถึงทุกวันนี้นะคะคือไปต่อไม่ได้แล้วแต่มือที่สามก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่ามันอาจจะมีการลงหลักปักฐานมันอาจจะมีการมีครอบครัวมีลูกด้วยกันลงทุนทำธุรกิจการงานร่วมกันแล้วอ่ะ บางคนบางท่านก็จดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็คือผิดศีลข้อ3จนรับผลของวิบากกรรม นะคะตอนแรกก็มีการปรึกษาแหละปรึกษาญาติพ่อแม่พี่น้องว่าจะยังไงดีนะคะก็เหมือนกับว่าคือก็อยู่ที่ความคิดความรู้สึกของมือที่สามนั่นแหละพอความรู้สึกมันลงไปแล้วอะนะ มือที่สามหลงรักคนรักเก่าของคุณแล้วเนี่ยก็คือ ถอนตัวไม่ขึ้นละ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนสำนึกผิด นะคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้ากลับไปแก้ไขได้ตอนนั้นฉันจะเดินไปจากคนรักเก่าของคุณตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนที่รู้เลย มาไม่รู้ว่าเสียตัวหรือว่าไม่เสียตัวนะไม่รู้นะคะแต่ตอนนั้นพอรู้แล้วเนี่ยคือรู้ว่าคุณยังรักรู้ว่าคุณยังต้องการสามีคนรักเก่าของคุณกลับคืนมาเนี่ยมือที่สามอยากเดินไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่คนรักเก่าของคุณพยายามที่จะ พูดห้าม หรือว่านะทำให้มือที่สามมีความหวังนะขายฝันให้มือที่สามจริงๆแล้ว มือที่สามก็กลัววิบากกรรมเหมือนกันแหละแต่ก็คือแบบ พอโดนตะล่อมตะล่อมก็เลยอยู่นะคะจริงๆแล้วไม่อยาก ตั้งแต่แรกนะคะเขาก็มีจิตสำนึกนะคุณ นะคะ และถ้าย้อนเวลาอดีตกลับไปได้มือที่สามอยากจะกลับไปทำอะไร อยากจะเป็นคนขอเลิกเลย นะคะ อยากจะจบความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของคุณตั้งแต่ตอนนั้นเลย อยากจะขอเลิกเลยนะคะ อยากจะเป็นโสด นะ อยากจะบอกว่า เอ้ย ฉันไม่เอาละ ฉันปวดหัวมาก ฉันเครียด ฉันรับไม่ได้ ฉันขออยู่คนเดียว แม้ฉันจะแบบมีการสิ้นเนื้อประดาตัว เสียเนื้อเสียตัว เปลืองเนื้อเปลืองตัว เปลืองเงินเปลืองทองนะคะ คือไม่อยากจะอยู่ แต่นะคะ เหมือนกับว่า มัน ไปแล้วอ่ะ มันลุ่มหลงไปแล้ว มันกลายเป็นความหวัง ความเป็นครอบครัวไปแล้วนะ จนทำให้ เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไหม 5 เหรียญเนี่ยนะคะ จากที่มี 9 เหรียญกลายเป็น 5 เหรียญ จากที่เคยเป็นคนที่มีกินมีใช้ ร่ำรวยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแหละ จนเจอวิบากกรรมนั่นแหละนะ หมดเงินหมดทองนะ เป็นครอบเป็นครัวกันไป แต่ถ้ามีปาฏิหาริย์จริงๆ ก็อยากจะกลับไปเลิกตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไม่อยากจะเป็นครอบครัว นี่คือสิ่งที่มือที่3คิด ไม่ได้แล้วล่ะ ช้าแล้วหนูเอ้ยนะคะ ช้าเกินไปละ และ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ มือที่3คิดอยากจะทำอะไร อยากจะปฏิเสธ การจดทะเบียนสมรส เพราะมี The Justice ขึ้นมาด้วย มีการแต่งงานขึ้นมาด้วย มีอะไรที่เป็นประเพณีก่อนนะ ตอนแรกก็แต่งงานก่อนนะคะ แล้วก็ คนรักเก่าของคุณอาจจะพูดเกริ่นๆหมายถึง ไปจดทะเบียนสมรสกันเถอะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าคนรักเก่าของคุณอ่ะมีภาระหนี้สินเยอะ นะคะ ก็เลยแบบตะล่อมตะล่อมให้มือที่3ไปจดทะเบียนสมรสกับเขา นะคะ ภาระหนี้สินจะได้เป็นของกันและกัน <laughs> นะคะ ดูมาครบเลยนะคะ ประเพณีที่ถูกต้องตามศีลธรรมขนบธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ The Justice กฎหมายเข้ามานะผูกมัดเขาสองคนและการแต่งงานใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัว และภาระทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นของเขาสองคนไปโดยปริยายตบมือค่ะ ตบมือให้เขาสองคน ตบมือให้กำลังใจ เห็นไหม7ดาบเนี่ยนะคะ คนรักเก่าของคุณหรืออาจจะเป็นมือที่3ก็ได้นะ ที่จดทะเบียนสมรส กับคนรักเก่าของคุณแล้วก็ต้องมาช่วยแชร์นะคะ แชร์ค่าใช้จ่าย แชร์ภาระหนี้สินบางอย่างร่วมกัน นะคะ แต่มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า The Fool อ่ะ คือแม้จะเป็นครอบครัว แม้จะมีภาระหนี้สินร่วมกัน แต่ใช้ชีวิตแบบ The Fool คือสบายสบายชิลชิลเฮ้ ดีใจจังเลย ค่าบัตรเครดิตมีคนมาช่วยแชร์แล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมือที่3และคนรักเก่าของคุณ ถ้าแก้ไข อดีตได้ มือที่3บอกว่า ฉันจะคว่ำถ้วย ฉันจะไม่จดทะเบียนสมรส ฉันจะไม่แต่งงาน ฉันจะไม่เป็นครอบครัว ฉันจะไม่อยากแต่งงานใช้ชีวิตคู่นะคะ 7 ดาบเนี่ย ถ้าแก้ไขได้นะ ไม่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้อีกต่อไป อารมณ์นี้เลยนะคะ คืออันนี้กฎหมายก็ผูกมัด ประเพณีก็จัดนะคะ พิธีแต่งงานก็จัด บ้านก็อยู่หลังเดียวกันอีก หนี้สินก็เป็นผู้ร่วมใช้ร่วมกันอีกนะคะ อ้าว ทีนี้แหละนะคะ มีเกลืออยู่นะคะ เกลือสินเทา <laughs> เกลือสินเทาถุงละ50 บาทนะคะ อยู่สมุทรสาคร และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ มือที่3อยากจะกลับไปแก้ไขอะไร เขาบอกว่า ย้อนเวลากลับไปได้เหรอ ฉันไม่อยากเจอคนคนนี้เลย ฉันจะอยู่คนเดียว มือที่3บอกนะ ไม่น่าเลยเนี่ย คือตั้งแต่ญาติพ่อแม่พี่น้องสังคมเพื่อนเตือนนะ พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนเตือนบอกว่า เฮ้ย อย่าไป อย่าไป อย่าไปกับเขา อย่าเลือกเขา อย่าเอาเขา เขามีครอบครัวแล้ว ไม่ฟังนะคะ มือที่3ไม่ฟังจ้ะ ก็เห็นโปรไฟล์ของคนรักเก่าของคุณเนี่ยดีดี หน้าที่การงานก็ดี ข้าราชการคนในเครื่องแบบ ทหารตำรวจก็ว่าไป มียศมีศักดิ์นะคะ The Emperor เนี่ยนะ ดูมีเงิน ดูมีงาน มีความมั่งคั่ง ดูแบบจะทำให้มือที่3กลายเป็นคุณหญิงคุณนาย แต่ไม่เลยนะ คนที่มาหวังพึ่งพามือที่3เนี่ย อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณได้ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่ากินเที่ยวดื่มอะนะคะ friendly สนุกสนานไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะคะ แล้วมือที่3ก็คิดว่าคนรักเก่าของคุณเป็นเนื้อคู่ บุพเพสันนิวาสนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมลิขิตนำชะตาชีวิตของเรามาเจอกันนะคะ ก็เลยสานสัมพันธ์ มีความที่แบบเหมือนหัวอ่อนนิดนึงนะ มือที่3นะ แต่รู้สึกว่าญาติพ่อแม่พี่น้องเตือนไม่ฟังนะจ๊ะ 4ถ้วยเนี่ย 5คาถาเพื่อนๆสังคมเตือนไม่ฟัง จะเอาอย่างเดียวเลยนะ เอาแน่เลย และท้ายที่สุดก็กลายเป็นคู่รักคนรักกัน แต่ปัจจุบันนี้บอกว่า ฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ย The Strength กลับหัว ทุกวันนี้นะคะ ทนกัดก้อนเกลือกินไม่ไหวแล้ว 8เหรียญกลับหัว ทำมาหากินเนี่ยไม่เคยจะมีเงินเก็บ ไม่เคยจะมีเงินออมเลยนะ รายได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ดูแลเขาปนเปื้อนะคะ หุงหาอาหารทำกับข้าว ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ยังไม่ว่าดีอีก ทะเลาะมีปากมีเสียงกันทุกวันนะคะ ก็เลยทำให้มือที่3บอก พรหมลิขิตนำพาเขาออกไปจากชีวิตของหนูได้ไหม ตอนนี้เวลานี้นะคะ และถ้าย้อนเวลาอดีตกลับไปได้ มือที่3เนี่ยจะบอกว่า <laughs> เธอกลับไปหาภรรยาเก่าสามีเก่าเธอเถอะ ฉันไม่ไหวจริงๆแล้ว ประมาณเนี้ย ถ้าพูดได้นะ ประมาณนี้บอกว่า เธอกลับไปหาภรรยาเก่าสามีเก่าเธอเถอะ ตอนนี้ เผื่อเขาจะรอเธออยู่นะ ไปเถอะ ฉันให้เธอไปละ ฉันไม่รั้งเธอไว้แล้ว อารมณ์นี้เลย มือที่สามบอกว่าไง ฉันไม่ว่าเธอละ ฉันไม่ดุ ฉันไม่รั้งเธอไว้แล้ว จะไปไหนก็ไป อารมณ์นี้เลยนะ เพราะว่ามือที่สามรู้สึกว่า ที่มีการส่อง มีการดูชีวิตของคุณเนี่ย น่าที่จะเห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุขเนาะ คือหมดเวรหมดกรรม นะ แต่คนที่รับวิบากกรรมก็คือมือที่สามเนี่ย เหมือนมือที่สามอยากจะไล่คนรักของคุณกลับมาหาคุณเนี่ย มือที่สามไม่อยากจะอยู่แล้วเนี่ยนะคะ คือแทบที่อยากจะเรียกให้คุณไปรับเลยอะนะคะ เธอเอาไหม เดี๋ยวฉันจะขับรถไปส่งให้ <laughs> อารมณ์นี้เลยนะ มือที่สามอยากจะทักข้อความหาคุณด้วยซ้ำ นะคะ อยากจะส่งคืนของเก่ามาให้คุณ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด ไม่มีความสุขแล้ว นะคะ พูดอะไรไม่ถูก และมือที่สาม ย้อนเวลากลับไปได้ อยากจะบอกอะไร <laughs> มือที่สามบอกว่า ฉันน่ะ เคย ร่ำรวย เคยทำมาหากิน มีเงินมีทอง เป็นคุณหญิงคุณนายนะ ตอนที่ยังไม่มีครอบครัว มีเสน่ห์ มีแต่คนมารักมาชอบ มีแต่คนมาจีบ เรียกว่าหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งเลย แล้วตอนเนี้ยคือแบบ ฉันก็คิดว่าฉันจะเจอคนที่ใช่แล้วนะ กลับมาเจอคนเจ้าชู้ เอาอีกแล้วเนี่ย คือประมาณที่เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณน่าที่จะมีเรื่องของการที่ ชอบสังคม ชอบดื่ม ชอบกิน ชอบเที่ยว ชอบสาวๆสวยๆ เด็กๆ อ้อๆ ส่วนมือที่สามพอเป็นของเก่าแล้วก็ไม่มีเสน่ห์แล้ว นะคะ คนรักเก่าของคุณก็เหมือนกับว่าคือปล่อยให้นอนแห้งเหี่ยว อยู่ที่บ้านคนเดียว นะคะ ไม่ให้ไปไหน ให้เป็นแม่บ้าน นะ อยู่บ้านนะคะ แต่งตัวมอซอ ซอมซ่อนะ จากที่เคยแบบเป็นควีนถือเหรียญนะ เป็นคนที่มีเงิน มีเงินไปซื้อเสื้อผ้า มาแต่งตัวนะ สวย ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ กลายเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่านอนตรอมใจอะนะคะ คือเพื่อนฝูงสังคมไม่กล้าเข้าใกล้เลย นะ ไม่กล้าเข้าสังคมเลย กลัวเพื่อนๆสังคมรู้นะคะว่าชีวิตปัจจุบันนี้คือเรียกว่าตกต่ำ ย่ำแย่ขนาดไหนวิบากกรรมนะคะ และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ มือที่สามอยากทำอะไร มือที่สามก็อยากไปหาใหม่เหมือนกันเนาะ อยากไปหาครอบครัวใหม่อ่ะ อยากไปหา เหมือนเมื่อที่สามน่าที่จะมีคนที่ตัวเองเคยรักเคยชอบอยู่อ่ะ มีคนเข้ามาจีบนะมีคนเข้ามารักมาชอบอยู่นะคะแล้วก็คิดอยากจะ กลับไปสานสัมพันธ์กับคนคนนี้นะก็รู้สึกว่าโอ้ฉันไม่น่าเลือกไอ้คนคนนี้เลยอีกคนคนนึงอ่ะขยันทำมาหากินจะตายอีกคนเนี้ยนะ สามีเก่าคนรักเก่าของคุณคือเรียกว่ามีแต่กินเที่ยวดื่มสำเร็จเทเมานี่มีนิสัยของความเป็นเด็กไม่รู้จักโตสักทีนะคะเป็นเฒ่าทารก <laughs> แล้วก็นะการงานเหมือนดูดีอ่ะแต่คือแบบไม่มีรายได้ ทำมาหากินคือเหมือนกับว่าไปกินเที่ยวดื่มสังคม แต่คนรักเก่าที่มือที่สามนะคะคิดว่าเขาจนเขาลำบากปัจจุบันนี้น่าที่จะมีในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จหรือว่าครอบครัวเขามีความสุขอ่ะ มือที่สามเสียดายนะคะว่า เมื่อครั้งอดีตถ้าเลือกได้ตอนนั้นฉันขอกลับไปเลือกอีกคนนึง <laughs> ฉันไม่เอาคนนี้ฉันไม่เอาสามีชาวบ้านชาวเมืองดีกว่าอารมณ์นี้เลยนะคะ หนุ่มโสดไม่เอานะ หนุ่มโสดสาวโสดไม่เอานะคะมาเอาคนที่เขามีครอบครัวแต่งงานแล้วก็ไม่ดูหน้าดูหลังอะนะคะ และ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ มือที่สามจะบอกว่าฉันส่องดูเธออยู่นะ มือที่สามบอกว่าเขาอะส่องดูชีวิตของคุณอยู่ เขาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ย มีความสุขมากนะคะ กำลังจะทำมาหากินนะคะประสบความสำเร็จเนี่ย หาเงินหาทองมีกินมีใช้อดีตคุณเคยผิดพลาดล้มเหลวผิดหวังแต่ปัจจุบันเนี้ยคุณดูมีชีวิตที่ดีมีความสุข ในขณะที่เขาเจอวิบากกรรมอะนะคะในขณะที่เขาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยคนรักเก่าของคุณซึ่งเป็น The Devil เนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง toxic อีโก้นะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่า มักได้เห็นแก่ตัวกินเที่ยวดื่มสำเร็จเทเมานะคะตัวเหม็นขี้เหล้าสกปรกซกมกอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่า The Devil นะคะ นิสัยแย่มากก็เลยทำให้มือที่สามบอกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอ ฉันรอเธออยู่นะเธอติดต่อมาได้ไหมเธอมารับสามีคนรักเก่าของเธอกลับไปได้ไหม ตอนนี้ฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว ฉันจะเลี้ยงเขาไม่ไหวแล้วฉันจะดูแลเขาไม่ไหวแล้วนอกจากฉันจะต้องดูแลลูกดูแลตัวฉันเองแล้วฉันก็เริ่มที่จะไม่ไหวเหมือนกัน เห็นไหมมีการรอคอย นะคะมีการรอคอยอยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณมีการส่องโซเชียลของคุณด้วยแล้วก็คิดว่าชีวิตของคุณมีความสุขมีความสำเร็จนะแต่ตัวของมือที่สามกลับเจอวิบากกรรม วิบากกรรมกำลังจะทำงาน นะคะ แล้วก็กำลังจะทำให้มือที่สามเหมือนกับมองว่าชีวิตเขาน่าที่จะไม่มีอนาคต ถ้าแบบยังอยู่ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามอยากจะบอกคุณนะ ถ้าย้อนกลับไปได้ เขาจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณอีกเลยนะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ